สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
พระครูแจ้นำคณะพระสงฆ์และพระบวชใหม่ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากประชาชนในวันพระแรม 15 ค่ำเดือนยี่ เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2566 เวลา 6 นาฬิกา พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ หรือดร.พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง นำคณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง และพระบวชใหม่ 48 รูป ในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา พร้อมด้วยนายชโอดรุ่งเรือง ประธานที่ปรึกษานายกอบต.บางพลีใหญ่ และประธานไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลาง พันตำรวจเอกพรณรงค์ เจริญวัฒนวิญญู หัวหน้าพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะศิษยานุศิษย์และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางพลี เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานสมุทรปราการ ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากประชาชนในวันพระแรม 15 ค่ำเดือนยี่ค่ะ โดยการออกเดินทางรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งในครั้งนี้นะคะ แบ่งออกเป็น 2 สาย สายที่ 1 พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ หรือดร.พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง นำคณะพระภิกษุสงฆ์และพระบวชใหม่ โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งภายในซอยชุมชนจตุรมิตร และถนนด้านหลังวัดบางพลีใหญ่กลาง ส่วนสายที่ 2 พระครูวินัยทรสำราญแห่งวัดบางพลีใหญ่กลาง นำคณะพระภิกษุสงฆ์และพระบวชใหม่ โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ เดินรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ภายในซอยชุมชนประเสริฐศิลป์ และถนนด้านหน้าวัดบางพลีใหญ่กลาง โดยมีพ่อค้าประชาชนและกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่ทราบข่าว ต่างออกมาทำบุญใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ตลอดสองฟากฝั่งของถนน เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ